แกงหยวกกล้วยครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับพี่โอจะปามากินแกงหยวกกล้วยนะครับเนาะใส่กระดูกหมูอ่อนนะครับอาหารเหนือเหนือเมืองเมืองบ้านเฮาวันนี้นะครับเนาะมันตึงคือมันตึงเหมาะแหมแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหยวกกล้วยขาวโจ๊ะโพะนะครับเนาะแกงใส่วุ้นเส้นครับวันนี้นะครับแล้วก็พริกแกงบะหมี่นะครับมีพริกแห้งเหียมีกะปิเหียหอมขาวหอมแดงนะครับข่าจะไคร้เม็ดหอมป้อมพริกไทยเหียนะครับขมิ้นเหียนะครับเอามาตำให้ละเอียดละเอียดนะครับเติมน้ำปลาห้าลงไปเห็นหน่อยนะครับน้องแม่พี่น้องหลังจากนั้นครับเอามาคั่วครับคั่วกับหอมขาวกับน้ำมันนะครับคั่วให้มันหอมให้มันยาวนะครับคั่วใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปเลยนะครับเนาะมันตึงคือตึงเหมาะเมนูนี่สูตรนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเติมน้ำสะอาดลงไปเลยนะครับแล้วก็เอาละไปบนเตาองโลนะเตาแก๊สเขานะครับแหมสิบห้านาทีผ่านไปไวอย่างโกหกอีวะเนาะนะครับ <laughs> ไวอย่างโกหกนะครับแล้วก็จะใส่หยวกเดีโอซอยไปนะครับขาวโจะโพะดูพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยนะครับหยวกกล้วยสุกแล้วแกงสุกแล้วใส่ใบบักคูดลงไปแล้วก็ผักป้อมใบหอมลงไปแล้วก็วุ้นเส้นลงไปเลยปรุงรสด้วยผงชูรสรสดีแล้วแต่จะใส่นะครับเนาะมักอันใดใส่อันหั่นครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแกงหยวกใส่วุ้นเส้นใส่กระดูกหมูอ่อนครับเมนูวันนี้นะครับกับข้าวเหนือเหนือเมืองเมืองบ้านเฮาครับตักใส่ถ้วยตักใส่จานขึ้นขันโตกได้เลยมันตึงคือมันตึงเหมาะครับพ่อแม่พี่น้องน้ำนี่เข้มข้นหนัวขนาดนะครับเนาะอย่างคืออย่างเหมาะกินกับข้าวหุงได้ข้าวนึ่งดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมันตึงคือ